If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ IG นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น คู่เอกมันแน่นอน เลสเตอร์ดวลอาร์เซนอลบิ๊กทีมงานเบา จับติ้วคาราบาวครับ ผลการจับฉลากประกบคู่ฟุตบอลคาราบาวครับ ประจำซีซั่น 2020-2021 รอบ 3 ออกมาแล้ว โดยจิ้งจอกสีน้ำเงินเลสเตอร์ซิตี้ต้องทำศึกกับปืนใหญ่อาร์เซนอล ด้านแชมป์เก่าแมนซิตี้เปิดบ้านรอผู้ชนะ ระหว่างบอร์นมัธหรือคริสตัลพาเลซ หงแดงบุกไปเยือนผู้ชนะระหว่างแบรดฟอร์ดหรือลินคอล์น แมนยูจะบุกไปเยือนเรดดิ้งหรือลูตันทาวน์และเชลซีจะเปิดบ้านรอพบมิดเดิลสโบหรือบาร์ลี่ ทางนี้การแข่งขันคาราบาวคัพในรอบที่ 2 จะเริ่มทำการแข่งขันในวันที่ 14 กันยายนนี้ และรอบที่ 3 จะเริ่มขึ้นวันที่ 21 กันยายนเป็นต้นไป กินตุตุเผยต้าเหนี่ยวรั้งเมเลนายเพราะอาเซียเบเยริน เอ็กตอร์เบเยริน แบ็คขวาของทีมอาร์เซนอล ตกเป็นข่าวว่ากำลังถูกทีมปารีสแซงต์แชร์แมงตามจีบอย่างหนัก จนมีข่าวว่าอาร์เตต้าเตรียมผลักดันเอลลี่เมเลนายขึ้นมาแทนแบบเต็มตัว ทีมดังจากเมืองน้ำหอมเสนอเงินกว่า 25 ล้านปอนด์เพื่อเป็นค่าตัวของกองหลังหน้าหวานรายนี้ และสื่อก็วิเคราะห์ดีลนี้ว่ามีความเป็นไปได้สูงเช่นกัน เบเยรินมีฟอร์มที่ไม่สม่ำเสมอมาตลอด เพราะในช่วงหลายซีซั่นที่ผ่านมา เขาต้องเจอการบาดเจ็บหนักรบกวน จงส่งผลต่อผลงานในสนาม และบ่อยครั้งที่เขาถูกวิจารณ์เกี่ยวกับเกมรับที่ละหลวมอยู่หลายครั้ง แม้เจ้าตัวจะต่อสัญญายาวถึงปี 2023 แต่อาร์เซนอลอาจมองถึงเม็ดเงินที่จะเอามาขับเคลื่อนภาวะทางการเงินของทีม และอาจจะปล่อยตัวนักเตะรายนี้ออกไปก็เป็นได้ อาร์เตต้าเองก็ดูจะพอใจในผลงานของเอลลี่เมเลนาย และชอบใช้ลงเล่นในตำแหน่งแบ็คขวามากกว่าทางเบเยริน และมีหลายครั้งที่เขาเคยออกมาพูดในเชิงเหนี่ยวรั้งเมเลนายเอาไว้ต่อไป หลังจากมีข่าวย้ายทีมเข้ามาอยู่อย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามในตอนนี้ยังไม่มีการออกมาให้ข้อมูลของทางอาร์เซนอลแต่อย่างใด และมีการให้ข้อมูลจากวงในมาว่าทีมงานกำลังมีการประชุมกัน และได้มองถึงทางเลือกเอาไว้หลายทาง โดยหากพวกเขาจำเป็นต้องปล่อยคนใดคนหนึ่งออกไปจริงๆ ก็อาจจะเป็นตัวของเบเยริน ที่ดูจะเรียกราคาได้สูงซะมากกว่านั่นเอง มาก้ารายงานข่าวว่าทีมตาหมีพร้อมที่จะดึงมาร์คโรก้ากองกลางตัวรับของเอสปันยอนเข้ามาเสริมทัพ ถ้าหากพวกเขาต้องเสียโทมัสปาเตที่อนาคตยังไม่ชัดเจน และได้รับความสนใจอย่างหนักจากทางอาร์เซนอล RMC รายงานข่าวว่าโอลิมปิกลียงได้ปฏิเสธข้อเสนอ 35 ล้านยูโร พ่วงมัตติโอเกนดูซี่จากทางอาร์เซนอลที่ยื่นเข้ามาขอซื้ออุสเซมอูอา กองกลางทีมชาติฝรั่งเศสวัย 22 ปีอย่างเป็นทางการ หลังจากก่อนหน้านี้เคยเสนอแบบปากเปล่า 25 ล้านยูโร พ่วงเกนดูซี่มาแล้ว เทเลกราฟรายงานข่าวว่าไบเออร์ลิเวอร์คูเซ่นเตรียมใช้เงินที่ได้จากการขายไคฮาเวิร์ดมาใช้ซื้อเอ็กตอร์เบยริน ฟูลแบ็กขวาของทางอาร์เซนอลที่ทีมปืนใหญ่ตั้งค่าตัวไว้ 30 ล้านปอนด์ เดอะซันรายงานข่าวว่าเมซุตโอซิลจะเล่นกับอาร์เซนอลจนครบสัญญา หลังจากได้ลงเล่นเกมอุ่นเครื่องกับแอสตันวิลล่าเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา หลังจากช่วงนับตั้งแต่รีสตาร์ทเขาไม่ได้เคยถูกเรียกใช้งานเลย แต่ตอนนี้ดูเหมือนสถานการณ์ของเขากับสโมสรจะผ่อนคลายมากขึ้น และมิเกลอาร์เตต้าเฮดโค้ชของทีม พร้อมให้โอกาสกับทุกตัวเลือกที่เขามีอยู่ในทีม เดลี่มิเรอร์รายงานข่าวว่าอาร์เซนอลมีแผนที่จะเตะอุ่นเครื่องแบบสนามปิดอีกครั้ง ก่อนประเดิมเกมแรกของพรีเมียร์ลีกซีซั่นใหม่ ด้วยการบุกไปเยือนฟูแล่มในวันที่ 12 กันยายนนี้ ก่อนหน้านี้พวกเขาอุ่นชนะ MK ดอน 4-1 ชนะ QPR 4-3 และล่าสุดแพ้แอสตันวิลล่า 2-3 รวมถึงชนะจุดโทษหงแดงในนัดชิงคอมมูนิตี้ชิลด์และมีนักเตะหลายคนที่เพิ่งกลับมาซ้อมได้แบบเต็มที่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา และต้องการเกมในการลงเล่น เอมิลโรแบ็กกองหน้าดาวรุ่งชาวสวีดิชออกมาเปิดเผยว่าเขาเลือกย้ายมาเอซีมิลาน แม้ว่าจะได้รับข้อเสนอจากทางอาร์เซนอล เขากล่าวว่ามิลานติดตามดูผม และผมพร้อมที่จะย้ายไปอังกฤษกับอาร์เซนอล เพราะผมเข้าใจว่าพวกเขาต้องการลงทุนกับผม บาเยิร์นให้ความสนใจเช่นเดียวกัน แต่ในท้ายที่สุด ผมเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเอง และเลือกมิลาน แม้ผมรู้ว่าอาร์เซนอลได้ตกลงเรื่องค่าตัวกับทางฮัมมาบี้แล้วก็ตาม ตอนที่ผมมาที่อิตาลีมันยอดเยี่ยม ผมได้ไปที่สนามซ้อม และได้คุยกับสลาตัน เขาทราบเกี่ยวกับสถานการณ์ของผม และประสบการณ์ที่เขามีตอนยังเด็ก เขาบอกว่ามันจะยากในช่วงแรก แต่นายต้องใจเย็น อาร์เซนอลทีมหญิงประเดิมซีซั่นใหม่ได้อย่างสวยงาม ด้วยการเปิดบ้านเอาชนะเรดดิ้งไปได้ขาดลอย 6-1 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ลาซามสนเซ้งเอลเนนี่ปืนลังเลหลังฟอร์มดี เดลี่เมลรายงานข่าวว่ามิเกลอาร์เตต้าเริ่มลังเลใจที่จะปล่อยตัวโมฮัมเหม็ดเอลเนนี่ออกไปจากทีม ไม่ว่าจะเป็นการยืมตัวหรือซื้อขาดก็ตามที เอลเนนี่ทำผลงานในช่วงปรีซีซั่นได้ดี หลังจากกลับมาจากการยืมตัวกับเบซิกตัสในปีที่แล้ว และยังดีต่อเนื่องในเกมคอมมูนิตี้ชิลด์ที่เอาชนะหงแดงได้ในการดวลจุดโทษอีกด้วย อย่างไรก็ตามเอลเนนี่ยังอยู่ในสถานะของการขึ้นลิสต์ซื้อขายอยู่ และล่าสุดก็มีทีมซามโดเรียจากเซเรียอาให้ความสนใจเข้ามา อาร์เตต้าดูจะยังไม่ตัดสินใจ ว่าจะปล่อยแข้งวัย 30 ปีรายนี้ออกไปหรือไม่ อาจจะรอดูว่าดีลของปาเตจะเรียบร้อยทันก่อนที่พรีเมียร์ลีกซีซั่นใหม่จะเริ่มหรือไม่ ทางนี้เอลเนนี่มีค่าตัวราว 8-10 ล้านปอนด์และมีสัญญากับอาร์เซนอลถึงปี 2022 ชุดขาวพร้อมปล่อยแข้งตัวปั้นของทีมรอเจ้าตัวตัดสินใจ มาก้ารายงานข่าวว่าเซกิโอเรกิลอน แบ็กซ้ายวัย 23 ปี ที่ถูกปล่อยให้เซบีย่ายืมตัวในซีซั่นที่ผ่านมา ตกเป็นเป้าสนใจของทีมแมนยูและอาร์เซนอล เรกิลอนประสบความสำเร็จกับเซบีย่าด้วยการคว้าแชมป์ยูโรปาลีกปีล่าสุด แต่อย่างไรก็ตาม อนาคตของเขาก็ยังไม่มีความชัดเจนกับทีมเรอัลมาดริด มาก้ารายงานข่าวว่าแมนยูและอาร์เซนอลจับตามองแบ็กซ้ายรายนี้อยู่ โดยคาดว่าน่าจะมีค่าตัวที่ 25 ล้านปอนด์ โดยล่าสุดมีการเปิดเผยออกมาว่าเรอัลมาดริดยังคงปล่อยให้เจ้าตัวออกไปหาประสบการณ์ต่อไป และยินดีขายขาดหากมีทีมต้องการตัว อีกทั้งข้อเสนอที่เข้ามาจะปล่อยให้เป็นการตัดสินใจของเอเย่นและตัวนักเตะเองแบบอิสระเต็มที่